สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้ตื่นเช้ามาอยากกินกาแฟนมนะครับ ก็เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้มกาแฟนมกันดีกว่านะครับ โอเค เริ่มเลยละกันใน รีพิไลนะครับ เราใช้หม้อตุรกีในการต้มนะครับ แต่เราใส่นมด้วย มีคนบอกผมเหมือนกันว่าตุรกี คนตุรกีเนี่ยเขาไม่กินกาแฟใส่นม ก็ถูกนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าคนกินกาแฟใส่นมจะเป็นอินเดีย ก็โอเค เราก็ เป็นอาหรับกันละกัน โอเค นมนะครับ เราจะกินเท่าไหร่ก็ใส่นมเท่านั้น แล้วก็กาแฟ เราเป็นของตุรกีนะครับ ตัวผงกาแฟ ก็ หนึ่งช้อนพูนๆ
พวกมันพยายามกันไม่ให้เราไปหาเขตแดนได้สินะ
โอเค คนซะหน่อยนะครับ ให้นมกับกาแฟเข้ากัน ก็จะคนยากหน่อย เพราะว่าผมจะใช้นม จากตู้เย็นเลยนะครับ นมเราแช่เย็นมา แต่ก็การ กินแบบนี้เนี่ยมันก็ได้อรรถรสดีมันข้น นะครับ พอกาแฟมันเริ่มเดือดปั๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ ละลายตัวกาแฟกับนมเข้าด้วยกัน โอเค เราคนพอได้ที่นะครับ จุดแก๊สกันครับ กาแฟตุรกี ก็ใจเย็นนิดนึง นะครับ ตั้งเตา ก็พยายามอย่าให้ตัวเปลวไฟ เกินจากตัวถ้วยออกมา ค่อยๆคุม โอเค เดี๋ยวเราต้มกาแฟกันแล้วเรามาชิมกันนะครับ สักครู่ โอเค ถ้าใช้นมต้มต้องคอยดูนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นฟิล์ม เห็นนะ มันเป็นฟิล์มอยู่ด้านบนเลย มันจะกักเก็บความร้อนไว้ข้างล่าง แล้วเวลามันฟูเนี่ย มันจะเร็วมาก เพราะฉะนั้นต้องคอยระมัดระวัง มาแล้ว เริ่มมาแล้ว
สดชื่นมาได้ประโยชน์จากอะมิโนอะมี
โอเค มาแล้วนะครับ ต้องคอยดู โอ้โห สวยงาม สวยงามวันนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ มาแล้วครับ พอเราใช้นมมันจะฟูอย่างนี้แหละครับ
ซุปเปอร์สุขสุขสนุกได้ทุกวัย
สุดยอด สุดยอดเลยวันนี้
สนับสนุนโดยโอเคฟินบิสกิตบิสกิตแผ่นบางกรอบอร่อย
นั่นแหละ โอเค พยายามอย่าให้มันฟูขึ้นมาเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะล้น
ลูกน้องกับฉันจะจัดการด้านนอก
สวยงาม
ช่วยจัดการด้านในที
สวยงามมากครับวันนี้
ก็อย่าไปทำอะไรบุ่มบามจนกว่าทีมไกจะกลับมา
อืมรับทราบค่ะ
คอยเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ อื้อหือ สุดยอดเลยครับ นั่นแหละ โอเค เรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยๆเทลงนะครับ หอมกรุ่นครับ กาแฟมันจะข้นกับนม โอ้ ผมชอบมากฟิลนี้ โอเค เรียบร้อยครับ กาแฟตุรกีใส่นม ชงแบบอาหรับ หัวกลมชงกาแฟ เก๊กนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ